เล่าประสบการณ์งงๆ ในการเผลอทำลายสถิติตัวเองในท่า barbell bench press ครับ ปกติเนี่ยผมจะเล่นอยู่ที่ เก้าสิบ โล เจ็ด ครั้ง สาม เซต ซึ่งก็คือ working set ของผม สถิติสูงสุดของผมก็คือ ร้อย โลได้ สอง ครั้งนะครับ ซึ่งก็คือข้างละ สี่สิบ กิโล วันนี้ผมเบลอ ปกติผมจะใส่ข้างละ ยี่สิบห้า โล แล้วก็ สิบ โล เท่ากับข้างละ สามสิบห้า โล สามสิบห้า โล แต่ว่าด้วยความเบลอนะครับผมก็เลยใส่ สิบห้า กิโลแทน สิบ กิโลทำให้ทั้งบาร์เนี่ยมันมีน้ำหนักที่ ร้อย กิโล แล้วผมก็ยกไปได้ประมาณสัก สาม ครั้งผมก็รู้ว่าโอ้ยวันนี้วันนี้มันหนักเป็นพิเศษเว้ยเป็นไปได้ไงวะเราก็แข็งแรงขึ้นมาตลอด ปรากฏว่าผมไป fail ที่ครั้งที่ สาม ครึ่งนะครับซึ่งก็ตกใจว่าแบบเอ้ยปกติเรายกได้ เจ็ด ครั้ง สาม เซตทำไมวันนี้เรายกได้แค่ สาม ครั้งครึ่งเองวะก็แบบเอ้ยงงอยู่ตั้งนาน ปรากฏว่าพอเดินไปดูน้ำหนักจริงๆเนี่ยอ้าวชิบหายผมใส่ plate ผิดนี่หว่าผมใส่ สิบห้า กิโลแทนที่ใส่ สิบ กิโล ซึ่งไอประสบการณ์ครั้งนี้ที่เผลอทำลายสถิติตัวเองเนี่ยมันสอนให้ผมรู้ว่าบางครั้งเนี่ยเรามี mental block หรือว่าสิ่งที่เราไปสร้างขีดจำกัดให้ตัวเองด้วยความคิดของเราว่าเฮ้ยปกติเราทำได้แค่ สอง ครั้งนะร้อยโลอะแต่พอเราไม่รู้ว่ามันคือร้อยโลอะแล้วเราพยายาม push มันต่อไปอะเฮ้ยครั้งที่ สาม มันมาว่ะเออก็ก็เป็นความเออที่น่าตกใจแต่ว่าก็สนุกกับมันไปนะครับไม่มีอะไรวันนี้มาเล่าแค่นี้แหละครับ